ข้อคิดวิกฤตให้เป็นโอกาส เป็นการมองแง่บวกในสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะยากลำบากหรือท้าทายแทนที่จะมองวิกฤตเป็นอุปสรรคเราสามารถปรับมุมมองให้เห็นเป็นโอกาสในการเรียนรู้ และพัฒนาข้อคิดนี้สามารถนำมาใช้ในหลายสถานการณ์ เช่น 1. การเปลี่ยนแปลง เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงที่เราไม่สามารถควบคุมได้แทนที่จะต่อต้านเราสามารถปรับตัว และหาวิธีที่จะเจริญเติบโตในสภาพแวดล้อมใหม่ ฮ่าฮ่า 2. ความล้มเหลว เมื่อเราเผชิญกับความล้มเหลวเราสามารถมองเป็นโอกาสในการเรียนรู้ข้อผิดพลาด และพัฒนาตนเอง 3. สถานการณ์ฉุกเฉิน แม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่ดูสิ้นหวังแต่การปรับวิธีคิด และค้นหาโอกาสใหม่ๆ อาจทำให้เราพบกับวิธีแก้ปัญหาที่ไม่คาดคิด การมองวิกฤตเป็นโอกาสช่วยให้เรามีทัศนคติที่เข้มแข็ง และพร้อมรับมือกับความท้าทายอย่างสร้างสรรค์และเป็นเชิงบวก